หาพื้นที่แรงเงาสามเหลี่ยม ที่อยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นลักษณะของการให้สี่เหลี่ยมจัตุรัสมา W X Y Z เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวด้านละ 2A 2A นะครับ เนี่ย 2A นะ ด้านนี้ 2A ด้านนี้ก็ 2A นะครับ ด้านนี้ก็ 2A เท่ากันนะครับ โอเค 2A โจทย์บอกว่าให้ R กับ T เป็นจุดกึ่งกลาง R กับ T เป็นจุดกึ่งกลาง แสดงว่ามันจะต้องแบ่งครึ่งครับ นะด้านนี้เท่ากันหมดเลยนะฮะแบ่งครึ่ง ให้เหลืออะไรครับ เหลือ A นี่เหลือ A นี่ก็ต้องเหลือ A นี่เหลือ A เพราะว่ามัน 2A ใช่ไหม A บวก A ได้ 2A นะ A บวก A ได้ 2A โอเค ครบละ จากนั้น S จะแบ่งอะไรครับ แบ่ง x y ออกเป็น 2 ส่วนที่ไม่เท่ากันก็คือ นะ S นี้นะครับ มันจะแบ่งเป็นอัตราส่วนคือ2ต่อ1นะตรงนี้เป็น 2 ตรงนี้เป็น 1 ถ้าต้องการทำให้เป็น A ทำไงครับ ทั้งหมดยาว 3 เท่า ตรงนี้จะกลายเป็น 2 ใน 3 ของอะไรครับ ของทั้งหมดก็คือ 2A ก็เลยกลายเป็น 4A ส่วน 3 อีกฝั่งหนึ่งฮะจาก S ไปยัง Y ก็ 1 ใน 3 ของทั้งหมดก็คือ 2A รวมกันเป็นก็คือ 2A ส่วน 3 นะครับงั้นตัวนี้ เราจะเปลี่ยนเป็น 4 ส่วน 3 4 ส่วน 3A ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น 1 ส่วน 3A นะครับ โอเค2ส่วน 3A นะตรงนี้จะเป็น2ส่วน 3A จากนั้นสิ่งที่เราต้องหาพื้นที่อะไรครับ พื้นที่สามเหลี่ยม RTS RTS จะหายังไง นะพื้นที่แรงเงาเหมือนเดิม นะพื้นที่แรงเงานี่จะมาแนวตัวแปรนะครับ ก็เอาพื้นที่ใหญ่ พื้นที่ใหญ่คือพื้นที่จัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับด้านละ 2A มาลบกับสามเหลี่ยมเนี่ย สามเหลี่ยมมุมฉากอันที่1สามเหลี่ยมมุมฉากอันที่2
สี่เหลี่ยมคางหมูอันที่3
สามเหลี่ยมมุมฉากอันที่1ลบสามเหลี่ยมมุมฉากอันที่2ลบสี่เหลี่ยมคางหมูครับ มันคือสี่เหลี่ยมคางหมูนะคือพูดง่ายๆเอาพวกนี้มาบวกกันแล้วค่อยไปลบทีเดียวก็ได้นะฮะเอาสามเหลี่ยมมุมฉาก2อันนี้บวกกันบวกกับสี่เหลี่ยมคางหมูนะแล้วค่อยไปย้ายไปลบนะฮะก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยม ที่เราต้องการ RTS นะครับ โอเคนะเริ่มต้นเนี่ยก็ ด้านคูณด้านนะครับก็คือ 2A คูณ 2A ไป สุดท้ายก็ได้อะไรครับ4นะ2 2เป็น4 4a กำลัง2คราวนี้สามเหลี่ยมมุมฉากรูปแรกรูปนี้นะครับก็1 2คูณฐานคูณสูงฐานคือ a สูงก็คือ a 1 2คูณ a คูณ a นะมันก็ได้1 2 a กำลัง2นี่แหละ บวกกับสามเหลี่ยมมุมฉากอันที่2คือด้านนี้ a ด้านฐานด้านสูงคืออะไรครับ 4a ส่วน3นะฮะ1 2คูณ a คูณกับ 4a ส่วน3มาบวกกับอันนี้ก็1กับ2คูณฐานผลบวกของด้านคู่ขนานใช่ไหมสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะด้านนี้ด้านคู่ขนานนะครับด้านนี้ นะอันนี้ด้านนี้ความสูงนะฮะมันตั้งฉากนะฮะส่วนสูงก็คือ 2a นะครับ ก็เอา1กับ2คูณผลบวกด้านคู่ขนาน a กับ 2a ส่วน3มาบวกกัน a บวกกับ2ส่วน 3a แล้วก็คูณกับ 2a ไปคูณความสูงคือ 2a โอเคไหมครับผ่านนะครับ เสร็จปุ๊บนะได้เท่าไหร่ครับอันนี้ก็กลายเป็นอันนี้ตัด2อะไรเหลือ2 2 a กำลัง2ส่วน3มาบวกกับ อันนี้2ตัดกันไปก่อนก็ได้ เหลือ a เดียวนะครับฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ a บวกกับ2ส่วน 3a คอรนอก็3ไขว้มาฟืบได้3นะฮะ 3a 3a บวกกับ2ก็เป็น 5a ส่วน 2ยกกำลัง2ไป 5a ส่วน3ยกกำลัง2ไป โอเค จากนั้นก็จับในนี้วงเล็บนี้มาบวกกันนะครับ ก็1ส่วน2บวกกับอันนี้2ส่วน3กับ5ส่วน3บวกกันได้เพราะส่วนเท่ากันจับเศษบวกกันได้7ส่วน3ทั้งหมด a กำลัง2แล้วกันนะฮะลบกับ 4a กำลัง2โอเค นะฮะก็อันนี้คอรนอเท่าไหร่คอรนอเป็น6นะฮะคูณไขว้ได้3คูณไขว้ได้14บวกกันได้17ส่วน6 a กำลัง2นะครับ ลบกับ 4a กำลัง2นะ นั้นสุดท้ายได้อะไรคอรนอก็เป็น6ไขว้เลยครับ6 4 24 a กำลัง2มาลบกับใคร17 a กำลัง2คำตอบนะครับ24ลบกับ17ก็จะได้เลข7นั่นเองนะฮะ 7a กำลัง2ส่วน6ประมาณนี้ครับโอเค